Hard Reset Samsung นี่ตัวอย่างที่สาธิตก็ นี่ครับลืมรหัสล็อกหน้าจอ Samsung A30 ครับ ลืมรหัสแต่ว่าจำเมลได้นะครับถ้าจำเมลไม่ได้ก็ต้องมาปลดที่ร้านเสียค่าปลดอยู่500 บาท กดปิดเครื่องก่อนครับผม กดที่เครื่องเขาจะถามหารหัสเราก็กด3ปุ่มพร้อมกัน กด3ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเปิดค้างปล่อยปุ๊บเราก็ปล่อยตรงนี้ครับปล่อยปุ่มลดเสียง แต่ว่า2ปุ่มนี้เรายังกดไว้อยู่ กดแช่ไว้เลย แช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้เดี๋ยวสักครู่สักครู่ แช่ไว้แช่ไว้ก่อน กดปุ่มลดเสียง กดปุ่มเปิดนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงกดปุ่มเปิดแช่ไว้จนกว่าจะขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่แล้วเราก็เลื่อนลงมาคำว่า Wipe Data นี่ครับผมปึ๊บนี่ Reset กด Reset เลย Reset ทุกอย่างข้อมูลก็จะทำการลบ หมดเลย กด Reboot Now แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับลืมรหัส แค่นี้ก็เรียบร้อยรอรอรอเขาบูตรอเขาบูตครับ รอเขาบูตรอเขาบูต ถ้าดับเครื่องไม่ได้ก็กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกดปุ่ม power ครับผมจนเครื่องจะดับ พอเครื่องดับปุ๊บ เราก็ปล่อย ปุ่มลดเสียงแต่ว่าปุ่มเพิ่มเสียง กับปุ่มเปิดกดค้างไว้ครับผมจนกว่าจะขึ้นนะครับแบบเมื่อกี้ ก็เรียกว่าเข้าโหมด Hard Reset ภาษาช่าง ถ้าลูกค้าก็ทำตามนี้เลยครับ ลืมรหัสล็อกหน้าจอถ้าข้อมูลเยอะก็จะบูตเครื่องเปิดช้าหน่อยนะครับตัวนี้กดเลื่อนไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ ถึงขั้นตอนไปใส่เมล แต่ตัวนี้จะทำให้ดูเพราะว่า เห็นหลายท่าน สงสัย ถามกันมาบอกให้ทำช้าๆ นี่ก็ใช้เวลานานครับผม ขั้นตอนนี้ก็ กดข้ามไปเลย แต่เดี๋ยวผม กด stop ไว้นิดนึง มันช้า ครับ ขั้นตอนนี้ผมก็ เลือกท่านอยู่ประเทศอะไรก็เลือกไปเลย ผมอยู่ไทยผมก็จะเลือกไทย ไทยแลนด์ อยู่ไหน อยู่ไหน เลื่อนไปปุ๊บ นี่ปุ๊บ กดปุ๊บ ยอมรับโดยดี เชื่อมต่อ Wi-Fi ของท่านเลย แบตก็ออน แบตออน ชาร์จแบตก่อน ขั้นตอนนี้ก็จะเตรียมการอยู่ รอใส่เมลครับผม เดี๋ยว stop ไปก่อนเวลา จะได้ดูไม่ยาวนานผม stop ไปนะครับ นี่ครับ ส่วนมากลูกค้าก็จะมาติดขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้ถ้าจำเมลได้ก็ไม่มีปัญหา นี่เราก็จะใส่เมลเข้าไป เขาก็จะทำการตรวจสอบว่าคุณเป็นเจ้าของเครื่องจริงไหม เราก็ใส่รหัสเข้าไป Gmail เข้าไป Gmail ใคร Gmail มันนะครับ นี่ทีนี้ผมก็จะใส่รหัสผม เดี๋ยวก่อน ก็ต้องใส่ ผมก็ใส่รหัสผมเข้าไปปุ๊บ ถ้าจับไม่ได้ก็ต้องมาเสียค่าปลดล็อก ปลดล็อกใหม่ ครับ ไม่งั้นก็ถ้าไม่ติดก็ข้ามไปเลย ยอมรับกันโดยดีว่าเธอ เราก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับ ขั้นตอนพวกนี้แอปเอิบ เรียบร้อยนี่ใช้งานได้ปกติ ขอบคุณครับผม
ที่มาข้างบนเขาก็ไม่ได้